สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคร์ในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับในการประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 23 ที่ผ่านมาได้แจ้งเกิดนักแสดงนำหญิงหน้าใหม่ท่านหนึ่งครับคือคุณจูน-พัชชา พูนพิริยะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Mary is Happy, Mary is Happy ซึ่งเธอคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมไปครองท่ามกลางรายชื่อผู้เข้าชิงที่เป็นนักแสดงระดับแถวหน้าของเมืองไทยทั้งสิ้นครับ หลายคนอาจสงสัยครับว่าจูน-พัชชาเธอคือใครมาจากไหนในวันนี้ครับคุณบีมวรานิชจะพาเราไปนอกรอบทำความรู้จักกับคุณจูน-พัชชากันครับ
และตอนนี้นะคะบิมอยู่ที่หน้าบ้านของน้องจูน-พัชชา พูนพิริยะค่ะ นักแสดงหญิงที่โด่งดังในชั่วข้ามคืนของเวทีสุพรรณหงส์ในปีนี้ และเธอก็ยังเป็นส่วนช่วยที่สร้างปรากฏการณ์ให้ภาพยนตร์เรื่อง Mary is Happy, Mary is Happy เป็นที่โด่งดังในวงกว้างด้วยนะคะ แต่หลาย ๆ คนค่ะก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะเธอคนนี้เป็นใครมาจากไหน วันนี้เราเลยมานอกรอบกับเธอกันค่ะ น้องจูน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่
วาดรูปค่ะการบ้าน
อ๋อ นี่วันนี้ต้องขอมาทำความรู้จักหน่อยแล้วเพราะตอนนี้กำลังดังมากเลย
ค่ะ
นะคะ น้องแมรี่ เรียกแมรี่ได้หรือเปล่าทำอะไรอยู่นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
บอกวาดรูป อันนี้คือวาดอะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้เป็นการบ้านนะคะ
การบ้าน
ต้องส่งอาจารย์ค่ะ
หรอ
ใช่
วาดใครอ่ะ ผู้ชายคนนี้คือใคร
ก็เป็น ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเป็นแบบ
อ้าว
drawing หน้าแสดงอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติอยู่บ้านน้องจูนชอบวาดรูปแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
จริงๆ พอเอ็นติดเราก็งานเยอะมาก
การบ้านเยอะ
พอได้พักจริงๆ เราก็จะแบบดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ๋อ แต่ว่าก็นี่ก็เป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว ดูหนังฟังเพลงวาดรูป
ใช่ก็จริงๆก็ชอบทำใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปคุยกันก่อนดีกว่าเนาะ อยากจะทำความรู้จักกับน้องจูนมากขึ้นนะคะงั้นขออนุญาตคุยด้วยนะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
น้องจูนคะ มาเล่นหนังเรื่องนี้ได้ยังไง
ค่ะ
เพราะว่าหลาย ๆ คนบอกว่าเฮ้ยไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็นน้องจูนในวงการภาพยนตร์มาก่อนเลย
พี่เต๋ออะค่ะผู้กำกับเขารู้จักกับพี่ชายหนูค่ะเขาก็เลยสนใจแบบเออหน้าหนูดูมี
อืม
character ดีอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าลองติดต่อมา
คือจูนแบบชอบในเรื่องของการแสดงอยู่แล้วหรือเปล่าทำไมถึงตกลงมาเล่น
ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ว่าก็ตามแม่ก็พยายามแบบหาโอกาสให้เราไปทำอยู่ตลอดแบบไป
ค่ะ
cast งานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้แบบพยายามมาทำสายงานด้านนี้อะค่ะ
ค่ะ คุณพ่อเนี่ยก็อยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกัน
ใช่
คือผ่านการแสดงมาบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ปาเขาจะแบบ cast งานแล้วก็เล่นโฆษณามีเล่นหนังบ้างมีซีรีส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบว่าชอบด้านนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
ผมเองก็รับงานแสดงบ้างนะฮะเคยมีผลงานก็คือ หนังใหญ่จะเป็นเรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนครับผม ก็แสดงสมทบกับคุณติ๊กเจษฎาพรครับซีรีส์2เรื่องครับคือ Copy Print เรื่องหนึ่งแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นผอ.ในละครฮอร์โมนฮะ
แล้วก็มีพี่ชายที่ทำในวงการบันเทิงก็คือกำกับเรื่องอะไรยังไงคะ
ใช่เป็นผู้กำกับค่ะ เขาดาวค่ะที่เมื่อปีที่แล้วของ
อ๋อ
GTH อะค่ะ
ทั้งมีป๊าป๊าแล้วก็พี่ชายแบบช่วยดันไหม
เฮียบาจะไม่ได้แบบดันมากนะเฮียบาก็จะรู้ว่าเราไม่ได้แบบว่าเกิดมาเป็นนักแสดงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่คุณพ่อเขาก็จะเป็นแนวแบบ
ค่ะ
ถ้าสมมติได้ไปโมเขาจะฝากลูกสาวหน่อย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะเป็นแนวนี้มากกว่า
จริงๆนะอยากให้น้องเขาเข้ามาแต่ว่า ตัวเขาเองเขาไม่ค่อยรับผมเคยบอกว่าอยากจะเล่นๆบอกลองไปแคสทิ้งเอาไว้อยากเห็นลูกสาวในโฆษณาในทีวีสักนิดนึงจะไม่เอาเลยฮะ สุดท้ายก็ต้องปล่อยแก
เล่นเรื่องแรกแต่ว่าเล่นเป็นธรรมชาติมากน้องจูนไปเรียน acting หรือว่าไปเตรียมตัวที่จะเล่นเรื่องนี้ไหมอะคะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลย
ไม่ <laughs> มีถามเฮียบาสบ้างว่าแบบเฮ้ยต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮียบาสก็แบบเป็นตัวเองไปเลยเขาเลือกเราแล้วเขาเลือกเราที่เราเป็นเราอะไรเงี้ยทุกการแสดงทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวละครหนูจะ
ค่ะ ค่ะ
base on ตัวหนูหมายถึงหนูก็จะทำแบบที่หนูจะ react กับมันแต่ละเหตุการณ์นะคะก็จะเป็นตัวเองเลย
เป็นตัวเองเลยแมรี่คือจูนจูนคือแมรี่เลย
ใช่หนูว่าใช่มีความคล้ายกันอยู่เยอะค่ะจาก character ที่พี่เต๋อเขาสร้างขึ้นมากับความเป็นหนูหนูว่า
ค่ะ อืม
มันผสมกันออกมาเป็นแมรี่อะ นิ่งสวยงามซะจนกลัวเลย
เล่นเรื่องแรกได้รับรางวัลสุพรรณหงส์เลยตอนที่เขาประกาศชื่อน้องจูนตอนที่เดินขึ้นไปรับรางวัลอ่ะมันเป็นความรู้สึกยังไงอ่ะ
ความรู้สึกคือกลัวล้ม <laughs> คือแบบกล้องน่าจะแบบเยอะอยู่เราก็คิดว่าแบบคนคงแบบจับตาดูเราทั้งหอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบส้นสูงปกติก็ไม่ใส่อ่ะเดินธรรมดายังเดินไม่ได้แล้วขึ้นเป็นเวทีแบบบันไดเยอะมากจะทำบันไดเยอะทำไมไม่เข้าใจ
ค่ะ
คือก็แบบเดินแบบค่อยๆแบบอย่าล้มนะอย่าล้มนะมันเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องแบบจดจำไปทั้งชีวิตอะค่ะมันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่สำหรับเรามันสำหรับแบบพ่อแม่ทุกคนเลยอะ
ค่ะ
ใช่ก็พยายามแบบทำให้มันดีที่สุดอะค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปรับ อืม
ผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมคือ พัชชา พูลพิริยะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Mary is Happy, Mary is Happy ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณป้าแม่เฮียบอลเฮียบาสจ้าจ๋าญาติๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณทีมงานแมรี่พี่เต๋อพี่ซีดีเมย์พี่ๆทุกคนจริงๆค่ะที่
เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจครับแล้วก็ปลื้มใจมากมันเป็นเกียรติยศชื่อเสียงของครอบครัวเลยทีเดียวนะแล้วก็ดีใจที่น้องก็ทำได้ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะรางวัลนี้มันก็ไม่ใช่ได้มาง่ายแล้วก็ปลื้มใจครับ ภูมิใจมาก
หลังจากคืนนั้นที่ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ปกติค่ะทุกอย่างปกติเลยเพราะว่าเหมือนหนูไม่ใช่ดาราอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ
ปกติเลยเหรอคะ เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมทุกอย่างนั่ง BTS ไปเรียนแบบตื่นเช้าหน้ามึนๆไปปกติเลยค่ะ
เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับจูนมากขึ้นดีกว่า น้องจูนเรียนอะไร
หนูอยู่ศิลปกรรมจุฬาค่ะเอกแฟชั่นค่ะ
ค่ะแล้วเวลาว่างน้องจูนทำอะไรบ้างอะคะ
เวลาว่างหนูก็ถ้านอกเหนือจากวาดรูปก็ดูหนังนะคะส่วนใหญ่จะชอบแบบดูหนังเพราะว่าพี่ชายก็จะแบบเก็บหนังมาเยอะมากที่บ้าน
ค่ะ ชอบดูหนัง เป็นหนังแนวไหนเรื่องอะไร
ที่ล่าสุดดูไปชื่อฟันนี่ฮาฮาค่ะ
ฟันนี่ฮาฮาของประเทศอะไร
ใช่ฟันนี่ฮา หนูไม่แน่ใจผู้กำกับไม่แน่ใจประเทศค่ะหนูดูแล้วหนูชอบอ่ะ
คือมันเป็นหนังแนวแบบตลกด้วยเหรอหรือเป็นตลกยังไง
ไม่ตลกเลยค่ะเป็นแนวแบบชีวิตวัยรุ่นเนี่ยค่ะแต่ว่าก็จะเป็นแบบเล่านิ่งๆเลยอะแต่เน้นเรื่องแบบตัวละครแต่ละตัวละครมี character ที่ชัดมากแล้วทำให้เราสนใจที่จะแบบดูต่อจนจบได้ค่ะทั้งนั้นที่เรื่องมันคือเรื่องแบบเรื่องทั่วไปเลยอะ
อ๋อก็เลยเป็นหนังที่ชอบนะตอนนี้
ใช่แต่เขาก็มีแบบแนะนำเรื่องอื่นนะคะที่เป็นแบบหนังรางวัลจริงๆอย่าง
ค่ะ
Pulp Fiction อะไร
อ๋อ
นั่นแบบเป็นหนังโปรดแบบตลอดกาลเลยถ้าเขาไม่ได้ดูหนูอาจจะแบบไม่ได้ชอบแนวนี้เลยอะกลายเป็นว่าเราได้อะไรจากหนังเรื่องนี้เยอะเลยค่ะ
งานศิลปะกับงานแสดงจริงๆแล้วจูนชอบอะไร
จริงๆถ้าเรื่องหนูก็ชอบด้านศิลปะนะคะเพราะว่าเราก็เรียนมาหนูก็แบบตั้งแต่ยังไม่เข้ามหาลัยอะค่ะก็ติวแบบอย่างหนักเลยอะอยากเข้าอยากเรียนด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีงานแสดงแล้วก็รู้สึกว่าก็ดีนะเป็นอีกงานหนึ่งที่ถือว่าเป็นแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้อะไรใหม่ๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเหมือนโอกาสที่ทุกคนไม่ได้เข้ามาหาทุกคนง่ายๆอะถ้ามันเข้ามาหาหนูแล้วถึงจุดนี้ก็รู้สึกว่าแบบก็ไม่อยากทิ้งไปเหมือนกัน
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ที่นักแสดงไร้ชื่อ ไร้สังกัด จะเป็นผู้ครอบครองรางวัลจากเวทีอันทรงเกียรติอย่างสุพรรณหงส์แต่วันนี้จูน-พัชชา พูนพิริยะได้พิสูจน์แล้วว่าเธอทำได้ ซึ่งนั่นคงไม่ได้อาศัยเฉพาะความสามารถของเธอเพียงอย่างเดียว แต่ต้องบวกกับความเป็นธรรมชาติ ไม่ปรุงแต่ง ซึ่งนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆ ต่างหลงรัก และเทใจให้กับเธอได้ไม่ยากค่ะ
ช่วงหน้าครับเราจะพาไปนอกรอบกับภาพหลุดๆจากกองถ่ายละครเรื่องอีสากันสักครู่เดียวครับ
แล้วรถมันกระชากมากแล้วมันไม่มีใครสามารถที่จะนั่งแบบเนี้ยได้อะนั่งก็ต้องเหวอมากมันรถกระชากขนาดนั้น
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องดื่มเอ็มสตรอง คุณผู้ชมครับในละครอีสาตอนนี้ความเข้มข้นเพิ่มไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับเมื่อมีรุ่นลูกเข้ามาร่วมสร้างความสนุกนั่นคือชายระวีและโสภิตพิไลลูกแท้ๆของสาที่เธอยังไม่มีโอกาสได้บอกความจริงว่าเป็นแม่ลูกกันซึ่งคุณโมมนชนกผู้ที่มารับบทโสภิตพิไลบอกครับว่าเธอรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มารับบทนี้ ในวันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบกับคุณโมมนชนกพร้อมกับภาพหลุดๆในฉากแรกที่มีโอกาสได้เข้ากับคุณนุ่นวรนุชในละครเรื่องอีสากันครับ
เอฟ5 4 3 2เราตกลงกันแล้วนะว่าหนูจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย
หนูเปลี่ยนใจแล้วค่ะหนูอยากเรียนวิชาชีพมากกว่าจะได้ทำงานด้วยไม่ได้
ทำไมต้องทำงานล่ะป้ามีเงินเยอะแยะ
อย่าดีกว่าหนูไม่อยากรบกวนคุณป้ามากจนเกินไป โสภิต โสภิตดีใจมากคืออยากเล่นกับพี่นุ่นมานานพี่นุ่นเป็นคนที่มาดูละครเขาตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่าเขาตีบทแตกมากเขาเล่นได้ทุกบทแล้วเรื่องนี้มันเปลี่ยนยุคไปเรื่อยๆใช่ไหมคะตั้งแต่แบบอยู่ในวังจนออกมาจนนู่นนี่นั่นคือเขาเล่นเก่งมากอะ
ซึ่งฉากแรกที่ได้เจอกับคุณนุ่นก็มีเหตุให้คุณโมใจเต้นไม่เป็นจังหวะครับไม่ใช่เพราะเกรงที่ต้องเข้าฉากกับนักแสดงขั้นเทพนะครับแต่เป็นเพราะรถเจ้ากรรมที่อยู่เหนือการควบคุมจริงๆ
มันเป็นรถเก่าอ่ะมันเหมือนมันต้องหา balance ให้ได้อ่ะ ใช่ไหม
แล้วรถมันกระชากมากแล้วมันไม่มีใครสามารถที่จะนั่งแบบเนี้ยได้อะนั่งก็ต้องเหวอมากมันรถกระชากขนาดนั้นกลัวชนมาก คือห่วงรถไม่ได้ห่วงตัวเองหรอกเพราะรถมันแพง
ส่วนความเข้มข้นในละครอีสาคืนนี้มาตามลุ้นนะครับว่าสาที่รู้สึกถูกชะตาและทำดีกับชายระวีมากเกินไปจนประธานเกิดหึงหวงงานนี้จะเกิดเรื่องหรือไม่ติดตามได้รายการต่อไปครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับสวัสดีครับ